เพื่อนแล้วมีตัวแทนแล้ว
ครับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สิพากันไปกินนั่นดองพี่น้องไปงานแต่งบ่าวควันสาวมวย
ก็บ่ได้ไป
แม่ข้ามพาไปสวยจักหน่อยอยากสิไป
ย่าสิไปสบายดีพี่น้องย่าสิไปดองเขาจะฮะ
ยายประกับอันนั้น
กับหลาน สบายดีป่าลุง
สวัสดีป้าลุงอะไรก็เบิดครอบครัว
สบายดีพี่น้องสบายดีล่ะ
ซอยเท่าไรไปเบิดนี่
เบิ่งกันแล้ว
<laughs> ขี้ข้ามกับสิไป
เกินร้อยดอกไป
ขี้ข้ามสบายดีป้าลุง
ก็ไปบ่
ไป
นี่จะบ่เกินร้อยเนาะแม่ใหญ่
เออ เดี๋ยวเฮ้ย
ขี้ข้ามบ่สบายหักสิไป
ที่รักษา
ไปโรงเรียนได้อยุ
นี่ก็อันนั้นนี่ไข่เลยนี่ก็ได้
มาแล้วไปโรงเรียนเด้อ ไอตลอด
ตัวใหญ่กว่ามึงบ่
ถ้าไปนำกันหลายคนมันจังม่วน
หน่อยตัวหน่อยมันก็เบา มาแต่หันเลยก็ย้ายก็สิไปบ้านลุงเมียงอีก
ไปยังอะนะ
ไปตัดอันเสาเชียงหน้าไว้
เออ
โทรบอกลุงเมียงแล้วมื้อเช้า ว่าซื้อเล็บสีไปนำในเด้อแล้วว่าเล็บสีเขียวเลื่อยเห็นเด้
อ๋อ อ๋อ
พากันซื้อเล็บสี
แม่นแหละไปเฮ็ดยายเอ้ยพอลงทานก็เฮ็ดไว้พอ
เสาเทียงหน้าเขาหันเด้เราใหายหาหกต้นก็ตัดเอาเลยเนาะ
อืม
ก็ได้อันนี้
พอลงทานก็เฮ็ดน้ำลาว
ก็แม่นแหล้ว
ดีกว่าเฮาอยู่ซื่อๆไปซ่าตาบ่ได้ได้เราบ่ได้
เอาว่าเลย
กุ้มเออ เราบ่ได้กุ้มหยังได้
ไปไปรถแม่เขา
ตานาน บ่ให้เมียไปเฮ็ดพี่น้อง สุขพากันไปเลย ฮะ โอ้โห
สบายดีพี่น้อง
จะแต่งตัวงามแท้วะ ไปดองนี่ อืม มาแต่เช้าก็กินแต่เช้าเนาะกาแฟน่ะ
เอ้า นั่นเด็กเขาขับรถเลยจ้ะ
เออ
ไปอยู่นะไว้พี่
ทิศนี้ ถ้าแม่มันก็เตรียมห่านเพิ่นพี่น้องขาย พอได้ขายยามมื้อเช้าแง่ตาไปกินดอง
นี่พี่น้อง ขายกับเพนนุ่มเพนนิ่มพี่น้องเลยตัวจีน
ได้ขายแหน่มื้อนั้น ได้ที่เมาหั่นแหละเนาะ
<laughs>
<laughs> ถ้าสั่นก็มื้อละสี่ห้าจอก
สองมือพอได้ได้เท่าไร
เอื้อยเพิ่นเมาละ
อืมสี่
จักเจาะจักกระหน่ำมึง
มือมือตะวิดมืออันที่สองนี่ สเอ็ด
เศร้าเอ็ด
อืมมือตะวิดนั่นสิบหกเนาะ
สิบหก สามสิบเท่าไหร่
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดจอกพี่น้องได้สองมื้อได้สามสิบเจ็ดจอก
ถ้าได้ขายแบบสักมือก็ห่วย <laughs> ก็จะไม่ได้ใช่แล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อันนี้กับบ่มีไผเมาแล้วกับมือ สิบจอกกับบ่อยากฮอดพี่น้องเอ้ย ไปไปพอได้อัน ไปก็นั่งอยู่ซื่อ พอได้หาได้สิ
แม่นบัดมีเงินพุ่นล่ะพี่น้องสิเฮ็ดนั่น ร้านน้อยๆให้เพิ่นเนาะอันแบบ เฮ็ดร้านกาแฟหั้นนะแม่ แบบแบบ
ก็ได้ <coughs> ก็ได้ห้าได้สิบพี่น้องเลย
เพิ่นไปตั้งไปตั้งสังกะสีขึ้นนะพี่น้องแบบ
ก็ได้อัน
เฮ็ดร้านกาแฟน้อยๆนี่ เฮาก็เฮ็ดตามงบประมาณเฮาไปก็
มือมือนี้ก็ห้างอะไรคล้ายไปจอกหนึ่งพี่น้อง
ลูกค้าประจำดอกส่วนหลายเพิ่นมากิน
ลูกค้าประจำ ก็มีลูกค้าประจำอยู่พี่น้องเลยเพิ่นก็มาซื้อซอยอยู่
เพิ่นมัก
ไกลไปไกลมาแถวบ้านนาบ่อเฮานี่แหละ ก็มาซื้อมาย่างซอยพอได้ หาได้สิบ พอได้เสียค่าฟืนค่าไฟตื่นกัน หายไป มือเล็กมือน้อย ค่าใส่ใจก็เป็นแพงของมือนี่ จะได้แพง
มื้อนี้พี่น้องกัน ได้รับข่าวดีจากหลวงลุงเนาะพี่น้องเนาะหลวงลุงอัน ที่อุปถัมภ์ปูแป้งมาโดยตลอดเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ปูแป้งอ่า พระหนึ่งพันพี่น้องหนึ่งพันบาทเป็นทุนการศึกษาเนาะ แต่ทุกเดือนทุกเดือนหลวงลุงเพิ่นสิคอย <coughs> ฝากมาให้เนาะพี่น้องเนาะ
ฝากมาให้อีกแหละ
แน่นหนึ่งพันบาท
เป็นอุปถัมภ์เขาเนาะ
เพิ่นอุปถัมภ์มาโดยตลอดพี่น้อง ตั้งแต่
อุปถัมภ์ค้ำสู้เนาะ
รู้จักกับปูแป้งมาลุงลุงก็บ่เคยแบบว่า
เพิ่นบ่ได้
เออบ่ได้ป้าได้ถิ่มพี่น้อง
อันเพิ่นบ่ได้ป้าได้ถิ่มพี่น้องเอ้ย
สมกับเพิ่นว่า
เพิ่นเบิ่งดูแลปูแป้ง
แม่น
สมกับเพิ่นทำบุญอยู่พี่น้องก็ขอให้สุขสุขเป็นที่
แม่น
สุขภาพเพิ่นเข้มแข็งเพิ่นมาให้ปูแป้งกา แม่ใหญ่ขิงคำก็ดีใจนำได้พี่น้องเพิ่นให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กิน
แม่นอุปถัมภ์มันปูแป้งอัน
อันพอได้อยู่ได้กินเพิ่นค่อยเบิ่งค่อยแย่ง
เบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเข้าโรงเรียนเนาะ
พอได้ ทุนการศึกษาทุกอย่างเพิ่นให้
เฮาก็บอกสอนเพิ่นอยู่ว่าบ่ให้ลืมบุญลืมคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะที่เพิ่นคอยช่วยเหลือเฮา
ก็ให้เพิ่น อยู่ดีมีแห้งเป็นห่มโพห่มไส้ให้ผู้แป้งไปตลอดจนซ้ำเพิ่นใหญ่เนาะ
แม่น อย่างน้อยก็ขอให้เพิ่นแบบอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพแข็งแรงเด้อลุงลุงทางธรรม
เพิ่นก็ เบิ่งแย่งดูแล
ทางธรรมเพิ่นเนาะ อายุวัณโณสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อลุงลุงเด้อ นี่สิเป็นลุงลุงทางฝั่งไทยเนาะพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นทำบุญเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากเบิ่งลูกคน
หนึ่งพันบาท แม่น
คนลำบาก
แล้วก็ซอยเรือน
ช่วยเหลือคนลำบากคน
เด็กกำพร้าเนาะพี่น้อง
ขาดฟืนขาดผ้า ขาดพ่อ
บ่มีพ่อมีแม่เพิ่นก็ซอยเหลือมาโดยตลอดพี่น้อง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพิ่นอุปถัมภ์ปูแป้งเนาะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ซอยเหลือน้องปูน้องแป้งเนาะ ลูกชายแม่ใหญ่เคียวผู้ไปส่งปูน
ส่งปูน
ลุงเด
บ่าวเดซ่า ใหญ่เขี้ยวเพิ่นก็ได้ย้อนบ่าวเดซ่า เป็นอันผู้ส่งปูนส่งหยังให้เพิ่น
เกี่ยวกับเกิดบ่
สองเถาพากันกินครับพี่น้อง ก้อยกับป้อมพี่น้อง
ก้อยกระป๋อมเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้อง
กินข้าวเช้าแม่กับลูกเพิ่น
สบายเด้อสบายดีเด้อพี่น้อง
แม่กับลูก
กินข้าวกับก้อยกระป๋อม
กับไข่เป็ดสองหน่วย
เจ้าเอาให้
อาหาร
อาหารบ้านเฮา
ไข่เป็ดสองหน่วยพี่น้อง ก้อยกระปอม ก้อยกระปอมมันหมอบ้านนอก เอามาให้
แม่นบ่
หมอบ้านนอก
มากินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อ ก็สิบ่ได้เอาดอกกินแล้วได้นี่ กับไข่
เส้นผมบ่แม่น่ะ
ใส่
นี่นี่ เอาออกนี่
ไข่
นี่
อ่า
มันบ่เห็นเนาะ
ไข่เป็ด
ต้องไป
ก่อนกระปอม
เพื่อเอาไป
ตลาด
ตลาดน้อย หักบ่เอา แค่สิกินยังกินแต่ของเก่าตลาดน้อยค่ะ
แม่น
อืมอืมอืม
ตลาดพุ่มพวงพี่น้อง ของไทยเป็นห้อง เมียตาเพิ่นก็ว่าสิพากันไปตัดไม้อยู่บ้าน พ่อโพสีพี่น้องมื้อนี้ ก็สิไปตัดอัน เสาเถียงนาแล้วก็สิไปอัน
เอายังลูกเอาซาลาเปานี่
ตัดพื้นลงเตาเพิ่นว่า
ไปไปตักขึ้นเปล่า
ตากับเมีย
เป็นไง
อยู่เฮือนยายแปร
เออเขาจะไปเห็ดฐานนี่หาพันบ่
เรามีแนวอยากได้พี่น้องเอ้ย ก็ดีนะพี่น้องสิไปถ่าแต่ว่าเฮาก็หาให้เพิ่นมื้อน่ะ อันบ่อยากให้เมียเฮ็ดงานก็อยากให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกแหน่ สมมุติว่าเฮาสิไปถ่าแต่คนอื่นช่วยหรือว่า ลูกเต้าเพิ่นช่วยก็คือเห็นนั่นแหละเนาะเขาก็ครอบครัวเขาจักเขาสิได้ให้ส่ำใด เทื่อแบบเป็นนั่นเป็นนี่มาสิเอาในไสหั้นนะพี่น้อง พวกเรามีเหือมีแรงเฮ็ดเนาะ ก็ เฮ็ดได้แล้วเราก็เฮ็ดไป เมื่อยแล้วก็พักเพราะว่าเราบ่ได้อั่น บ่ได้มีไผมาคุมหั้นนะพี่น้องหัวมันแดด ก็ไปเฮ็ดแต่เช้า เพราะว่ายายเลาน่ะเลาเคยเฮ็ด เลาอยู่กับอั่นผัวเก่าเลาน่ะผัวยายแปรว่าพี่น้อง เลาอยู่อ่า กับผัวเก่าเลาน่ะเลาเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ หนักเอาเบาสู้
เห็นแล้วก็สิเห็นอยู่จ้ะ
อุ้ยเราเฮ็ดอันนี้บ่เพิ่นบ่ไปแล้วก็ยังสิไปแล้วว่ะ
บ่มันไปอีหวานบ่จ้ะ
อืม
มันไปเห็ดถ่านเห็ดจริงว่ะบ่เออบ้านมันน่ะแม่โพสี
เราสิไปเฮ็ดทาน แม่นเราดูเพราะว่า
เราไปแล้ววันนั้นอีแม่ใหญ่เราก็ยังหนุ่มหนึ่ง อืม
บ่เราอยู่กับผัวเก่าแล้วเราเฮ็ดเวียกได้
บ่เบิ่งเราก็สิดูได้แม่ใหญ่นะเราคนสะอาดสะอาดเออ
เครื่องเครื่องสะอาดมาสะอาดผมมาแพ้
จอกเจิกลาวนั่น
เราคนสะอาด
สะอาด
ตู้ที่อีกนะเขาใจก็ ทักทักเอาตู้เบิ้ล ตู้ยองแงง
โอ้ยกระตุกอะไร ตัวเองก็เห็น
แม่น
แม่นนะนะ
ว่าเหมือนว่าเราใหญ่ไรแล้วก็จะแก้ไม่ได้สอง
ขาน้ำ ขาน้ำขาน้ำลูกน้ำเต่าเขาเจ้าของครัวใครของครัวมัน ฮะ
บ่เว้าถึงยามไร่ยามนาแล
ยังลูก เสียมบ่มีเสียมไปป้าลูกเบิ่งเสียมป้า
ยายแปเราอยากให้อั่น ฝนลงฟ้าลงฝนตกหั้นเด้บ่มีถ่านดังกันแล้วว่ะ
อ้าวมันโลเห็ดยากได้ยามผล
แล้วก็ยามฝนก็ลูกเต้าถิ่นโยมก็ไผก็บ่มีเนาะพี่น้อง
ใครกับครอบครัวใครครัวมันได้คือ
เขาก็เขาก็สิช่วยได้ส่ำใด ส่ำใดมันก็บ่ส่ำตัวเราเอง
เออไปไหน ไปแม่โพซี่ไปเห็นนะเราไปเห็น
เออ
เราสิเฮ็ดอันนั้นเราสิแบ่งให้มาอันดังยามนาแล้วว่ะ
น่ะเออ
ไม่เขาก็มี
ไม้เราก็บ่ได้อึด
ไหนเราบ่ได้อึดเด้อนะนะ
ต่างแต่ว่าเลื่อยมือหั้นแหละ เลื่อยมือก็เราก็ค่อยเฮ็ดไปเรายังเฮ็ดได้
โอ้ยคันไม่ตีบ่ใหญ่ตัดตัดตัดไปซีนก็ซีใช่ก็
โอ้ย
มันสิยากตะกี้เออมือเนาะใจ
ไป ไปตะกี้แห่งผ้าตัดพี่น้อง
อืม
กำไยคู่ อุ้มตะข้องถูกบัดบากสองคน
อืม
แน่ปูเป้ไปโรงเรียนได้ลูกบ่ไปบ่ไปไวอยู่
มันไอไอหายาก
มันไอยามันไอ
ไอบ่
โอ้ยไปกินข้าวทำก็กินเดียวได้ปกติมันห่วย ใส่เต็มที่นี่กินเดียวมันไอมันคันคอ
ไอแห้งบ่
มันไอแห้งเติบได้
ไอแห้งแล้วบ่ไปซะ นอนพักผ่อน
น้องไป
ติดกับแม่เลยนะแม่ก็จนว่าบ่อยากออก
เอ้า
มันจะไปติดหมู่
เอาอันนั้นบ่ได้ติดอันนั้นน่ะ
อืม
ห้ามใจบอกเรามาติด
จะพันลูก
น้องรู้ว่า ก็รู้ว่าคือ
ค่อยเป็นกล่องหาอาชีพ
อืม ติดใส่ๆนะลูก
เบิ่งเป็นชาย
เจ้าคือบ่ติดแต่เมื่อคืนนี่ซะ
เอาชีวิตที่เสือใช่บ่น่ะ
ใจบอลแล้วไปชื่อเลย
ติดใส่ผีกตินี่
ใส่เอิกติลูก
ใส่เอิกนี่ลูกใส่นี่
ก็เออ
นี่ตักติดใส่ทางในพุ่นลูก
เอิกมันติดเสือ
มันจังอันนั้นมันจังอันนั้นนี่อ่าหายใจออก นี่นี่ติดใส่นี่
ที่เสือตัวเองบ่ได้ติกระโตน
บ่ใส่นี่อ้าว
เป็นผู้หัว
เป็นไหม
นั่งบ่สบาย
เออพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเหมือนกันได้
มึงเนี่ยนะคิง ก็นั่งผักเรียกชีทานกับหลาน
ร้านมากับครับรถจะเล็กและเนาะ
อืมมือน่ะก็มา
นี่ข้ามเป็นไรเอาเอาผมขึ้นเปลี่ยนหน้าใหม่เลย เปลี่ยนหน้าใหม่ละค่ะอีบ่ตะกี้ผมหน้าม้า มันยาวเลยใหญ่แล้วก็เลยเปลี่ยนซะ
กูเลยหัวเขาป้ามาโอ้แม่ไม่เงินยังมาขึ้น
อะไรพี่น้อง ไป อะไรพี่น้องงอนี่ก็สิขอลาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ไม่เงินหนึ่งร้อยบาทเราอะ
พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮง สุขสุขคนพี่น้อง
สบายดี อยู่ดีมีแห้งเด้
สบายดีป้าลุงนะ
ไป
อ
แม่ลูก
ดิ
ไปเลยปา
ที่ทุกท่าน
ข่าวเด้อ
ดู
ที่ค่อยเบิ่งค่อยชมก็ให้อยู่ดีมีแห้งเมื่อทุกคนทุกคนเด้อ
ก็แม่ก็มัน
ไปบอกเขา